Today นะครับ โอ้ เทคนิค clinching นะครับอ้าวสวัสดีครับ Good afternoon นะครับ Today show you เทคนิค clinching with my partner ครับ ทอมมี่สวัสดีครับ ทอมมี่นี่ name ทอมมี่ my Kru oron funny man นะครับ my have uh, YouTuber YouTuber เนาะ my YouTube Kru oron funny man. Today show you เทคนิค clinching นะครับ โอเค เอา start from control arm นะครับ look sharp like นี้นะจ๊ะ Control arm stand like this โอเค body straight นะครับ โอเค my partner get inside แล้ว one two โอเค like นี้นะจ๊ะ Get inside one two now left leg step นะครับ โอเค step forward นะครับ not step outside like this โอเค not step in like this. Yes, my partner take down you know step โอเค eleven o'clock โอเค pull arm step back นะครับ right leg step back knee body slap ไป come back same place right leg step one o'clock โอเค right left hand pull left leg step back ลองนะครับ knee body ปัง come back same place นะครับ อ้าวทอมมี่ one two โอเค
Step pull
yeah pull stay other side ครับ hop stay you stand like this โอเค not close โอเค no like this โอเค not far อ่า medium โอเค one two step pull arm นะครับ นี่ stay other side step pull stay control arm นะครับเออลูกไรแสนชัย you know แสนชัย you know แสนชัย control you know ครับ stay ครับ yes stay get in get in but แสนชัย get in like this hip elbow you know elbow you know okay you understand? Okay, let's go ครับ อ่ะ let's go guys แล้ว look your partner ครับเราก็สอนเทคนิคมวยเข่านะครับวันนี้ เขาก็คือป้องกันแขนนะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้สอดนะครับ สอดสอด
หอบคือหอบ
<laughs> สอดเข้าไปแล้วก็ดึงนะครับ ดึงดึงแล้วก็แทงนะครับ ดึงแล้วก็แทงนะครับโอเคแทงซ้ายแทงขวานะครับขอบคุณที่ตามครับช่อง Kru oron funny man นะครับ วันนี้เราสอนเทคนิคเข่านะครับสำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะครับถ้าไปข้างนอกหรือว่าโดนผู้ชายจับล็อกอย่างนี้นะครับ
ก็แทงเลย
แทงนะครับ แทงอะไรแทงนี่ banana อะไรแทงที่ลูกอัณฑะหรือจุดสำคัญของผู้ชายนะปุ้งปุ้งนะครับโอเค แล้วคุณก็จะปลอดภัยนะครับ เห็นไหมคลิปที่สุดคลิปคลิปหลังสุดก็พยาบาลนะครับ ที่โดนรปภลวนลามครับ เขาจับได้เขาก็แทงนะครับ โอเคนะครับ ติดตามที่ช่อง Kru oron funny man นะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย looking ครับ let's go.